เดี๋ยวมาดูเหรียญ เก่ามากๆครับ เหรียญ10 สตางค์ครับ ปีพ.ศ. 2463นะครับ 2463ตรงนั้นนะครับนี่ครับ สยามรัฐครับ10 สตางค์ นะครับ สภาพสวยนะครับ ด้านในเป็นรอยหยักนะครับ เหรียญ10 สตางค์ครับปี2463ครับ หายากมากๆครับเหรียญนี้